ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันอังคารที่ 27 นะครับ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวานผลออกเบิ้ลต่อนะครับ <laughs> เบิ้ลต่อแต้มเท่ากับบนล่างเบิ้ลต่อเลย ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับเมื่อวาน 56668 ครับ 56668 2 แต้มตามอีกเมื่อวันก่อน 2 แต้มบนล่างเมื่อวานไง2แต้มอีกวันนี้ชนที่ 6 ครับเดินสุด 6 รอง 2 ครับขาลูกขาวิ่งจัด 6 ครับ ยังไงถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยเนาะขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจตามครับในสุด 6 ครับ16 26ขอประทานโทษครับ16 56 76ครับ ชุด2ครับ12 62 72ครับ วัด2เข้าไปครับ3ตัวก็จะเป็น216 256 276 212 211 262 266 272 277ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม